สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผม Hydra HG นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเอาอิโมจิใส่ในยศนะครับก็คือมันจะเป็นไงนี่ ผมยกตัวอย่างเช่นยศยิงเบอร์เนี่ยครับมันจะมีอิโมจิ ก้อนเมฆแบบนี้นะครับ อิโมจิ VP ก็จะเป็นแบบนี้มันจะอยู่ข้างหลังชื่อเรานะครับนี่ถัดจากชื่อเรามานี่อิโมจิแบบนี้ เห็นไหมครับ วิธีทำง่ายมากครับลูกศรลงมากดคลิกหนึ่งทีแล้วก็การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็บทบาท แล้วก็เลือกเลยครับว่าเราจะใส่ยศไหน ผมเช่นผมยกตัวอย่างผมจะใส่ในยศขายสคริปต์ไหม กดเลือกภาพ สำหรับคนไหนที่แบบเอาไว้ในคอมก็เรียกดูภาพตรงนี้ก็ เลือกได้เลยนะ อีโมจินะครับ แล้วก็กดตรงอีโมจินะมันจะมีแค่ในดิสเราเท่านั้นนะครับ มีแค่อีโมจิในดิสเราเท่านั้น เนี่ย พวกนี้มีแต่อีโมจิในดิสผมนะเนี่ย เราต้อง อัปโหลดอีโมจินะครับเนี่ยพวกนี้ วิธีอัปโหลดนะ ผมมีคลิปสอน สักครู่นะครับ นี่ ผมมีคลิปสอนอัพอีโมจินะ เดี๋ยวนะเนี่ยวิธีลงอีโมจิเนี่ยคลิปเนี่ย คลิปเนี้ยผมสอนวิธีลงอีโมจิอยู่นะ ก็เข้ามาดูได้นะที่ช่องให้ได้หรือว่าพิมพ์ไปวิธีลงอีโมจิ Discord นะสามารถพิมพ์ไปได้เลยเนี่ยผมสอนอยู่นะ หลังจากลงเสร็จนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกเลยครับผมยกตัวอย่างเช่นผมจะเอาเป็น อันนี้ นี่ ขายสคริปต์ เนี่ยกดบันทึกเนี่ย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมจะไปทำให้ดูนะครับก็คือผมเอาอีโมจิตอนนี้ใส่ในขายสคริปต์ใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมคนนี้เขามีขายสคริปต์ใหม่นะครับเนี่ยเขาก็มีอีโมจิแบบนี้ ประมาณนี้ครับง่ายมากผมจะสอนวิธีออก เหมือนเดิมครับกดลูกศรลงมา ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์บทบาทแล้วก็เลือกบทบาทที่เราจะออก ขายสคริปต์ใหม่กด เอาไอคอนนี้ออกนะครับเนี่ยเอาไอคอนนี้ออกไปกดเอาออกนะครับแล้วก็บันทึก แล้วก็ไปดูกันเลยนะว่ามันจะออกไหมนี่ครับไอคอนออกแล้วนะ นี่ไอคอนออกแล้วนะ แต่ไอคอนพวกนี้ยังอยู่ปกตินะครับเพราะว่าผมเอาไว้ เดี๋ยวผมไปดูให้ไอคอนยิงเบอร์ฟรีนะก็คือเป็นก้อนเมฆใช่ไหม นี่ ไอคอนยิงเบอร์ฟรีนี่นะก้อนเมฆก็จะประมาณนี้ครับวิธีทำสำหรับคนไหนนะครับที่ทำไม่ได้มันจะบางคนมันจะเป็นแบบนี้ กดการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์บทบาท ผมจะสร้างมาสักหนึ่งบทบาท test ผมสร้างมาบทบาท test บางคนมันจะขึ้นแบบนี้เลือกภาพปุ๊บอันเนี้ยที่มันขึ้นแบบเนี้ยก็คือเราต้อง boost เซิร์ฟเวอร์อย่างต่ำคือ1เม็ดนะครับ boost เซิร์ฟเวอร์อย่างต่ำคือ1เม็ด วิธี boost ก็ง่ายมากนะครับ ก็มาเติม boost ที่ร้าน HGWORKSHOP เนี่ย นั่นน่ะ ราคาในโตเดี๋ยวนี่ราคาในโตเนี่ยถูกมากครับ 3 เดือน 100 เอง 1 เดือน 50 วอลเนี่ย แล้วก็ boost เซิร์ฟเวอร์กดคำว่า boost เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ boost ได้เลยนะครับ หลังจากที่ซื้อจากร้าน HGWORKSHOP เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ HGWORKSHOP ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Hydra HG ด้วยนะครับ นี่ช่องนี้ อะไรต่างๆ ผมก็จะสอนแบบเม้นมาเลยนะครับ อยากให้ผมสอนอะไรเดี๋ยวผมก็จะไล่สอนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ HGWORKSHOP ไว้ข้างล่างนะครับอย่าลืมเข้ามาด้วยนะครับ จะครบ 10,000 คนแล้ว ไว้เจอกันครับ จุ๊บ